โสทิเตโหตุ ขอความเจริญสุขสวัสดีสงบร่มเย็นในร่มเงาของพระพุทธศาสนา จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านผู้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลประจำวันอาทิตย์นี้ คือคุณคามินมีผิวหอมตลอดกาลทุกเมื่อด้วยเทอญ ก่อนที่จะฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพล ของคุณคามินมีผิวหอม ผู้เป็นศิษย์กรรมฐานโยคีชาย ได้มาเข้ากรรมฐานอยู่ที่กุฏิหลังนี้ ก็หลายครั้งหลายครา ตามไปที่อินเดียก็ครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเข้าคอร์สอยู่ที่ยุพุทธก็ครั้งสองครั้งเลยทีเดียว พระอาจารย์ขอกล่าวสัมโมทนียกถา ให้คามินมีผิวหอมได้รื่นเริงบันเทิงใจในบุญในกุศลสักหน่อย สัมโมทนียกถาในวันนี้อยากจะให้ชื่อว่า ตามพระเจ้าเนมิราชไปท่องนรก เนื่องเพราะว่าได้กำหนดจดจำ เนมิราชชาดก จบแล้ว ไปเจอข้อความเรื่องราวทั้งที่อยู่ในนรกทั้งที่อยู่ในสวรรค์ ในวันก่อนก็เล่าถึงพระเจ้าเนมิราชไปทอดพระเนตรเห็นทิพยวิมาน อยู่ในสุคติสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะเล่าถึงว่าพระเจ้าเนมิราช ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกที่อยู่ในขุมนรกต่างๆมากมาย ให้ได้รับฟังกันสักหน่อย เรื่องของพระเจ้าเนมิราชนั้น เป็นเพราะว่า เทวดาที่อยู่ในสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่ไปเกิดอยู่ในที่ตรงนั้นเสวยทิพยสุข ทิพยสมบัติ เพราะว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเนมิราช ที่อยู่ในมนุษยโลกปรารถนาจะประสบพบเห็นพระเจ้าเนมิราช เมื่อท้าวสักกเทวราช ท่านลงไปพบพระเจ้าเนมิราชแล้วกลับขึ้นมาสู่สวงสวรรค์แล้ว พวกเทวดาทั้งหลายได้ทราบข่าวนั้นก็อยากจะได้พบเห็นพระเจ้าเนมิราช ท้าวสักกเทวราชจึงส่ง มาตลีเทพสารถีซึ่งก็คือพระอานนท์ ขับทิพยรถลงไปรับพระเจ้าเนมิราชให้ขึ้นมาสู่สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ แต่ว่าก่อนที่จะถึงสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็จะต้องผ่านสองเส้นทาง คือเส้นทางที่เป็นนรก พวกสัตว์นรกตกอยู่ในนรกนั้น จะต้องผ่านเส้นทางนี้ ก่อน แล้วก็เส้นทางที่ไปสู่สุคติสวงสวรรค์ที่จะต้องผ่านพบ ที่วิมานของเทวดาทั้งหลาย พระเจ้าเนมิราชก็เลือกที่จะเสด็จไปทอดพระเนตรทางนรกก่อน ประสงค์อยากจะทอดพระเนตรเห็นว่า พวกสัตว์นรกที่มีกรรมบาปหยาบช้า ทำกรรมชั่วร้ายมานั้น มีคติภูมิเป็นอย่างไร สถานที่ที่สัตว์นรกนั้นไปตกนั้นเป็นอย่างไร มาตรีเทพสารถีก็ได้ขับทิพยรถ ผ่านเส้นทางนรกก่อนแล้วก็แสดง แม่น้ำ เวตรณี ซึ่งข้ามได้ยาก น้ำแสบเดือดพล่านเผ็ดร้อนประดุจว่าเปลวเพลิง พระเจ้าเนมิราชได้ทอดพระเนตรเห็นนรกที่ตก ทุรนทุรายอยู่ในแม่น้ำเวตรณีที่ข้ามได้ยาก มีน้ำแสบเผ็ดร้อน เผ็ดกล้าเดือดพล่านดุจเปลวเพลิง ก็ทรงตระหนกตกพระทัย แล้วก็ประสงค์ที่จะทราบว่า สัตว์โลกเหล่านี้ทำไมจึงมาตกอยู่ในแม่น้ำเวตรณีนี้ สัตว์นรกที่ตกอยู่ในแม่น้ำเวตรณีเดือดพล่านนี้ดิ้นทุรนทุราย มาตลีเทพสารถีความสะดุ้งกลัว ย่อมเกิดแก่เราเพราะได้เห็น สัตว์นรกตกอยู่ในแม่น้ำเวตรณี ที่ข้ามได้ยาก แสบเผ็ดร้อนเดือดพล่านดุจเปลวเพลิงนี้ เราขอถามท่านสักหน่อย สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปกรรมอะไรเอาไว้หรือ จึงต้องมาตกอยู่ในนรกแม่น้ำเวตรณี ที่มีน้ำแสบเผ็ดร้อนเดือดพล่านดุจเปลวเพลิงนี้ มาตรีเทพสารถีได้วิสัชนาทูลตอบพระเจ้าเนมิราชว่า ขอเดชะองค์พระมหาราช ชนเหล่าใดสมัยที่เป็นมนุษย์อยู่ เป็นผู้มีกำลัง เหนือกว่าคนอื่น ในที่นี้หมายถึงว่ามีกำลังมีทุนทรัพย์ที่มากกว่าบุคคลอื่น แต่กลับไปเอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนคนที่มีกำลังด้อยกว่า ก็หมายถึงว่าคนที่ทำธุรกิจที่มีทุนทรัพย์มากมายนั้นแทนที่จะทำธุรกิจของตน ให้ไปได้โดยดีแต่กลับไปเอารัดเอาเปรียบ คนที่ด้อยกำลังคนที่ไม่มีกำลัง ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ชนเหล่านั้นมี กรรมบาปหยาบช้าติดตัว ครั้นทำกรรมบาปหยาบช้าด้วยการไปเอารัดเอาเปรียบคนที่ได้กำลังกว่าเช่นนั้น เสียชีวิตแล้วก็มาตกอยู่ในแม่น้ำเวตรณีที่เดือดพล่านตรงนี้นี่แหละ พระเจ้าค่ะ สุนัขแดงสุนัขดำ สุนัขด่าง ฝูงแร้งฝูงกลารุมถึงจิก กัดกินสัตว์นรก อย่างน่าสยดสยอง ดูก่อนมาตรีเทพสารถี ความสะดุ้งกลัวย่อมเกิดแก่เราเพราะได้เห็นสัตว์นรก ถูกฝูงแรกถูกฝูงกา สุนัขแดมสุนัขดำ รุมถึง แย่งกันกัดกินอยู่ที่ตรงนี้ เราขอถามท่านสักหน่อย สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปกรรมอะไรเอาไว้หรือ จึงได้มา ถูกฝูงแร้งฝูงกาสัตว์ทั้งหลายรุมถึงจิกกัดกินอย่างน่าสยดสยองอยู่ที่ตรงนี้ มาตลีเทพสารถีได้ทูลตอบว่าขอเดชะองค์พระมหาราช ชนเหล่าใดในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ เป็นผู้มีความตระหนี่ถี่เหนียวมี ธรรมหยาบช้าลามก ชอบด่าทอบริพาทเบียดเบียนติเตียนสมณชีพราหมณ์ผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรม ชนเหล่านั้น มีกรรมบาปหยาบช้าติดตัว ครั้นได้กระทำกรรมบาปช้า ครั้นได้กระทำกรรมบาปหยาบช้าเช่นนั้นแล้วด้วยการไปด่าทอบริพาทเบียดเบียนติเตียนสมณชีพราหมณ์ผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรม ตายไปแล้วก็มา ถูก ฝูงสัตว์ทั้งหลายมีฝูงแร้งฝูงกาสุนัขดำสุนัขด่าง รุมถึงจิกกัดกินอยู่ที่ตรงนี้พระเจ้าค่ะ สัตว์นรก มีร่างกายติดไฟลุกโพลง เหยียบไปบนแผ่น เหล็กที่ร้อนๆมีหนำซ้ำ นายนิรโยบาล ก็ใช้ ท่อนเหล็กร้อนๆทุบตีสัตว์นรกเหล่านี้ ความสะดุ้งกลัวย่อมเกิดแก่เราเพราะได้เห็นสัตว์นรกถูกนายนิรโยบาลลงโทษด้วยการใช้ท่อนเหล็กร้อนๆทุบตีอยู่ที่ตรงนี้ เราขอถามท่านหน่อย มาตรีเทพสารถี สัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำกรรมบาปหยาบช้าอะไรเอาไว้หรือ จึงต้องมาถูกนายนิรยบาลลงโทษด้วยการใช้ท่อนเหล็กร้อนๆทุบตีอยู่ที่ตรงนี้ มาตรีเทพสารถีได้ทูลตอบพระเจ้าเนมิราชว่าขอเดชะองค์พระมหาราช ชนเหล่าใดสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวมีธรรมบาปช้ารามก ชอบตำหนิติเตียนเบียดเบียนชายและหญิงผู้ประกอบไปด้วยกุศลธรรมมีศีลมีกรุณธรรมอันดีงาม ชนเหล่านั้นมีกรรมบาปหยาบช้าติดตัว หลังจากที่ทำกรรมบาปหยาบช้า นั้นด้วยการไปด่าทอบริพาทเบียดเบียนชายและหญิงผู้ประกอบอยู่ในกุศลธรรมมีศีลมีกรุณธรรมอันดีงาม เช่นนั้นแล้ว หลังจากเสียชีวิตแล้วก็มาตกอยู่ในนรกนี้ถูกนายรยบาล ใช้ท่อนเหล็กร้อนๆทุบตีที่ร่างกายพระเจ้าค่ะ สัตว์นรกเหล่านี้ มีไฟลุกไหม้ท่วมทั่วทั้งร่างกาย ครวญครางอยู่ในหลุมฐานเพลิง ความสะดุ้งกลัวย่อมเกิดแก่เรา มาตรีเทพสารถีเราขอถามท่านหน่อย เพราะอะไรสัตว์นรกเหล่านี้จึงมีไฟลุกท่วมทั่วร่างกาย ร้องครวญครางอยู่ในหลุมฐานเพลิงแห่งนี้ มาตรีเทพสารถีได้ทูลตอบว่าขอเดชะองค์พระมหาราชชนเราใด สมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ ได้แต่ง พยานเท็จ ก่อหนี้สาธารณะ ก่อหนี้ในประชุมชนก็น่าจะเป็นก่อหนี้สาธารณะ หลอกลวง เอาทรัพย์จากประชุมชน ชนเหล่านั้นมีกรรมบาปหยาบช้าติดตัว หลังจากที่ได้ทำกรรมบาปหยาบช้าด้วยการไป แต่งพยานเท็จ ก่อหนี้สาธารณะแล้วก็รวงเอาทรัพย์ของประชุมชนแล้ว เสียชีวิตแล้วก็มาตกอยู่ในนรก มีไฟลุกท่วมทั่วร่างกาย ร้องครวญคราง อยู่หลุมฐานเพลิงแห่งนี้พระเจ้าค่ะ ความจริงมีหลายเรื่องหลายราวมากกว่านี้ที่พระเจ้าเนมิราชไปทอดพระเนตรเห็น แทบจะทุกขุมเลยละ ขอเล่าโดยย่อๆให้ฟังสักเพียงเท่านี้ก่อน มีคำถามว่าการที่เรา ไม่ทำบาป ก็เพราะว่ากลัวจะไปตกนรกใช่ไหม เราทำบุญหรือทำความดี ก็เพราะต้องการที่จะไปสู่สุคติสวงสวรรค์ใช่ไหม ถ้าเป็นความคิดเช่นนี้ก็จะเป็นเหตุทำให้พระบางรูปเนี่ย เอาสวรรค์มาฉกเอานรกมาขู่ เพื่อที่จะให้เกิดความสะดุ้งกลัวนรก แล้วก็เอาสวรรค์มา หลอกล่อก็เพื่อที่จะให้ทำบุญ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะเช่นนั้นได้ ถามว่า สำหรับบัณฑิตชนคนมีปัญญาแล้ว ไม่ทำบาปกรรม เพราะอะไรจึงไม่ทำ ก็เพราะเป็นบาปกรรมมันเป็นกรรมที่ไม่ดี ทำไมจึงทำบุญทำกุศลก็เพราะว่าบุญกุศลเป็นกรรมดี เป็นกรรมที่สมควรแก่การทำมองว่า มันเป็นกรรมชั่วที่ไม่ควรทำเป็นกรรมดีที่ควรทำก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องอาศัยว่า จะต้องไปตกนรกเพราะทำกรรมชั่วหรือว่าจะได้ไปสู่สุคติสงสาร เพราะได้ทำกรรมดีหรือทำบุญทำกุศล ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาต่อคุณคามิน มีผิวหอมศิษย์กรรมฐานโยคีชาย ที่ได้ถวายปัจจัยมาในทางธนาคารเพื่อให้พระอาจารย์ ได้นำข้าวปลาอาหาร ที่พอสมควรแก่งบประมาณนั้น มาขบมาฉันในวันอาทิตย์นี้ ขอยถาสัพพีให้เสียเนพรแก่คามินมีผิวหอมและท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย ในโอกาสวันนี้ดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังภะลัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามนนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสาธิติยายาปนายะ วิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคาหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสตินวชตาจะภาสุวิหารโรจาติ ประเดี๋ยวจะได้ยกอาหารเหล่านี้ไปฉันอยู่ในห้องครัว เพราะว่าฉันอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะสะดวกในห้องครัวก็จะ ทำให้สะดวกที่จะหยิบโน่นหยิบนี่ มาร่วมฉันในระหว่างนั้นด้วย